สวัสดีครับนี่เราอยู่กันที่ร้าน nami ข้างหลังผมแล้วนะร้านนี้เขาบอกว่ามีทั้งเป็นตู้น้ำหยอดเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มน้ำแข็งโซดากาแฟนะมีหมดเลยนะและที่สำคัญนะเปิด 24 ชั่วโมงมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าไปอันนี้ก็คือเมนูนมร้อนนะครับนี่ออกมาจากไอ้ตู้นี้นะครับผมนะง่ายๆเลยคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือว่าสแกนก็ได้หมดเลยนะนี่สแกนเขามีระบบสแกนทางด้านนี้นะจ่ายผ่าน QR code นะครับพอเราจ่ายเสร็จปุ๊บเราก็มาเลือกว่าเราจะกินเมนูไหนนะพอกดปุ๊บเดี๋ยวก็จะออกมาเป็นแก้วแบบนี้เลยนะโอ้โหสะดวกมากนะครับมีทั้งน้ำดื่มนะน้ำดื่มแบบน้ำดื่ม RO แล้วก็จะเป็นน้ำแร่นะครับแล้วก็จะเป็นน้ำดื่มน้ำ alkaline หรือน้ำด่างนะครับผมนะน้ำโซดานะครับแล้วก็น้ำแร่ sparkling นะครับตอนนี้เขากำลังปรับปรุงระบบอยู่นะเดี๋ยวใกล้จะใช้ได้แล้วนะและนอกจากนั้นยังมีน้ำแข็งนะ5 บาทต่อกิโลคุณลูกค้าเราแวะมาเนี่ย5 บาทก่อนจะออกไปทริปหรือว่าก่อนจะออกไปที่ไหนนะไปทำกิจกรรมหรือว่าอะไรนะแวะมาซื้อน้ำแข็งนะตัวเครื่องพวกนี้เนี่ยผ่านการฆ่าเชื้อโรคมาถึง 99.9% เลยนะครับผมสำหรับท่านที่จะมาซื้อน้ำแข็งนะต้องเตรียมภาชนะมาใส่เองนะครับผมนะ